อ่ะ มาดูกันวันนี้ โอ้ อันนี้เบียร์ไฮเนเก้น นี่ เปิดดังกรอบเลย กระดก ว้าว มีแหง มีแหง ว้าว ลาบหมู ลาบหมู นี่ พริกสดสด ยำเข้าไป ว้าว ตามด้วยมะเขือเปาะแปะมะเขือลายดูดูดู นี่ กวาบ เดี๋ยวเข้าให้ กวาบ อย่างอร่อย โอ้ย ติดคอ ยกน้ำสักหน่อย <coughs> จัดไป ถั่วพู นี่ จิ้มกับลาบหมูเข้าไป กวาบ สุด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  อัดเข้าไป อ้าว ไป อีกหนึ่งคำ บวบ อร่อยมาก ดู นี่ จัดมะเขือเข้าไปอีก เกินคำบรรยาย กวาบ วาบ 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 อ่ะ ซดเลย ซดเลย เอาช้อนซด เอา วบ แซ่บ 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 ติดคอ ยกน้ำอีกสักหนึ่งอึกอบ เอา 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 ตามไป มะเขืออีก เอา จิ้มเลย จิ้ม จิ้ม บวบ สุดยอด สุดยอด อ่ะ ซดลาบหมูเข้าไป บวบ บวบ นี่ ตามด้วยพริกสดสด เกินคำบรรยาย เอาติดคออีกแล้ว ไป จัดไป กระดกเลย เอือก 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 ไป ใส่ลาบหมูเข้าไปอีกสักคำ ปุ๊บ อุ้ย เอา มะเขือม่วง มะเขือม่วง บุ๊บ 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 โอ้ย สุดยอด สุดยอดเลย อ่ะ ถั่วพูอีกสักหน่อย ถั่วพูอีกสักหน่อย แหม อร่อย อร่อยอย่างสุดๆ นี่ วับ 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 เกี่ยงตับ เอ้ย ทิ้งหางมัน มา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  เอ้ย มา กระดกอีกสักหน่อย อุ๊บ ว้า สุดยอด สุดยอด มา ซดเข้าไป บุ๊บ นี่ อร่อย อันนี้ทำเองนะนี่ โอ้ มะเขือม่วงเข้าไปอีก ลาบหมูนี่ลงมือทำเองเลยเนี่ย สุดยอด นี่ พริกสดสด นี่ พริกอ่อนๆ วับ วับ รู้สึกว่าจะเริ่มเผ็ดแล้ว อ้าว ตามเข้าไปด้วยลาบหมูอีก นี่ ดู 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 อีก 1 เม็ด สุดยอดไหม สุดยอดไหม นี่ นี่ ตามด้วยลาบหมูเข้าไปอีก โว้ว สุดยอดเลย เอา กระดกเข้าไป อุ้ย สุดยอด สุดยอด โอ้ย มา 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 วับ อร่อยสุดๆ นี่ โอ้ย เผ็ด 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 ไป ตามพริกด้วยอีก 1 เม็ด วับ มา ลาบหมูเข้าไป ปุ๊บ เอากระดก